อันเนี้ย
เอา
นี่
นี่ขอบคุณนะครับพี่นิดนะครับเสื้อผ้า
เสื้อใหม่เลยนะ
ใช่เสื้อผ้าใหม่ทั้งนั้นเลย จากคอมมิวนิสต์ก็คือว่า แจกให้ให้เอามาให้เบาถินมาแจกชาวบ้านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ พี่นิดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็แบ่งกันหลายคนเนาะ
อ๋อเห็นในรถเนาะแม่แม่บอก
ไม่อย่างนะ
นี่ว่ะ
หมอตุ้ยสวัสดีค่ะจากคุณเบอร์ลิน
ไงป้าให้อยู่ในรถนู่น ป้าให้อยู่ในรถนู่นนะคะ
เออเดี๋ยวป้าเอาไปแขวนไว้ในรถนะ
ขอบคุณค่ะดิลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆนี่หันมาก็
เออ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ฮะ
เป็นอะไรล่ะอันนั้นอะ
<laughs> อันนั้นก็เอาแต่ใจอย่างเดียวเลย
เป็นอะไรล่ะอันนั้นอะโอ้ยหงายแล้วนั่งดีๆดิลูก
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่นิด ขอบคุณพี่นิดครับผมที่แบ่งเสื้อผ้าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
เออ ป้าบอลให้ชุดสวย
ทั้งหมดของพี่นิดก็ห้ากล่องนะครับห้ากล่องใหญ่ๆเลยขอบคุณมากสวัสดีครับวันนี้ อ้าวใคร อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับใครส่งอะไรมาให้เนาะวันนี้เนาะ
บูมน้อย
เออมาจากไหน
ผู้ส่งบูมน้อยนะคะ
บวมน้อย
ค่ะ
บวมน้อยเจ้าส่งยังมาให้เนาะนี่ผู้ใดเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเรา ดูนะคะ
นี่เขาบอกอยู่บอกว่าเพื่อ
ไม่มีอ่านแล้วอ่ะ
ไม่มี โอ้ยเดี๋ยวต้อง
ผู้ส่งก็บูมน้อยไง
เนาะเพราะว่า
ตัวเองก็ต้องถามบูมน้อยอีกทีหนึ่ง
เอฟซีผู้ใดส่งของมาให้นี่ บอกในเด้อเบาที่นี่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่นี่ครับ ให้น้องบอลแก้เบิ่งว่ามีอย่างเนาะนี่นะ มาลุ้นดูนู้ เป็นอะไรเนาะ
อ๋อน่าจะเป็นเสื้อผ้า
เป็นเสื้อผ้าบ่โอ้
อ่านี่ไง
พี่อะไรลิซ่า
พี่ลิซ่า
เออมาอีกแล้ว
ให้ แฟนบ่าวถินอ๋อ
เอาต่อโอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ลิซ่านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ
โอ้โห น้องบอลแกะดูก่อนนะคะ
เป็นอะไรนะ
โอ้โห วัยรุ่นเชียว แทนแทน
แอนแอนเอา
โอ
ใส่ไปออก้ กำลังกายเลยวันนี้
<laughs>
สวยสวยสวย
สวยค่ะมาเป็นชุดเลย
ครับ เออ
อืม โอเคเลยค่ะ น่ารักน่ารัก
เฮ้สงสัย มันคือ
สงสัยจะไม่พลาดพี่บ่าวถินเหรอ่
ใช
โอ้ยโอเคเลยค่ะอันนี้สวย
แต่งเก่งเก่งโอเคสุดยอดสุดยอดเอ้ยสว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 ย
สวยค่ะ น่าจะคู่กับตัวนี้ โอ้โหสีชมพูสดใส
จะเบอร์โอเคได้ สวยสวย อ่า
สวยค่ะ
สวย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  สวยมากเลย
ตืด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  ขอบคุณพี่ลิซ่ามาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับ วันนี้ก็คุณลิซ่าก็ไปสั่งรองเท้าไปซื้อรองเท้าให้แบบถินนะครับ คู่หนึ่งสี่พันกว่าบาทนะครับ เออสี่พันกว่าบาท บาถินบอกโอ้ยนะ เอาเลย อีตานั้นมาเพิ่มเมื่อกี้ คือยัง
ก็เดินมาเล่นอยู่
ฮะ
เดินก่ายเฉย
พอเดินไกลอ่ะเจาะเอาติ๊บข้าวอ่ะ เอามาแล้วบ่มีดเจาะ
ๆนี่
โอเค
สวยมากเลยมา เปลี่ยนตัวนี้ออกก่อน โอเค เดี๋ยวแม่ลองใส่ให้นะคะ
ลองใส่ด้วยสวยไหมสวยไหม อ่า
สวยมากเลยอ่ะ แม่เห็นแล้วแม่ก็ยังอยากใส่เลยแบบเนี้ย
ว้ายสวยจังเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้สวย ให้สวยไหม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 
อยากจะส่องไกลๆเหรอนี่ไง
เออ สวยจังเลย
เอ้ย
ขอบคุณค่ากันเลย อ่ะขอบขอบคุณทำไงนะ ขอบ สวยๆก้มหัวลงด้วย
อ่าทำทำสวยๆเร็ว
ทำสวยเดี๋ยวพ่อสนุก
อ่า โอเคค่ะ สวยมากเลยน้องเอ๋ย หมุน เอ้ย
<laughs> โล
เอ้ยเอ้ยไหนมาลองสีชมพูดิ สวย
ว้ายสวยจังเลย
หนูอยากเป็นสโนไวท์เหรอคะ
<laughs>
นี่สโนไวท์
อืม
โอ้โหเก้า อ่า
ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ ยานะคะ ชุดสวยๆของน้องเอ๋ยนะคะ
ใครส่งมาให้นะนี่ชื่ออะไรนะ
คุณสรัญญาค่ะ
คุณสรัญญาขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ น้องเอ๋ยขอบคุณดีๆเร็ว
ว้ายสวยจังเลยหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว <laughs> เอาหมุนเนอะ ขอขอบคุณนะครับคุณสรัญญาแล้วก็พี่ลิซ่าด้วยนะครับขอบคุณคุณลิซ่าแล้วก็คุณสรัญญานะครับที่ส่งเสื้อผ้ามาให้น้องบอลแล้วก็น้องเอ๋ยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณเอ๋ยก็โอ้ยดีใจดีใจครับได้ชุดสวยครับผม ขอบคุณมากนะครับคุณสรัญญานะครับแล้วก็ทาง พี่ลิซ่าด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ใส่แล้วไม่ยอมถอดเลยอ่ะ
ใส่จนไม่ยอมถอดเลยให้ลองไม่ยอมถอดเลยโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ